สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มกรีนครับยามเย็นๆครับ เราก็ยังทำงานปกติ <laughs> ลอกหน้าดินครับดินสวยมาก ที่ตรงนี้ประมาณ10 ไร่ครับ เราก็ ลอกแล้วก็ทิ้งไว้ข้างๆ ที่มีต้นไม้เราก็อ้อมๆไว้ครับไม่ได้ล้มต้นไม้นะ ตรงนี้ลึกเราก็เอาขึ้นเป็นพักๆเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ขั้นบันไดครับทำนาขั้นบันได น้ำก็ตรงนี้ ยาวเลยครับ เดี๋ยวจะให้เขา slope ตรงนี้ slope ลงมาในนา ของมิ่งดัมซิ่งเนี่ยจะ ล้อเขาจะเป็นเรเดียนครับเขาจะลื่น เนี่ย เขาเอาไว้ขนเฉพาะ พืชผลการเกษตรครับว่างๆเขาก็มาขนดิน ฮะ โอ้ ลอกนาประมาณ50 เซนครับ ดินสวยมาก ดึกอีกแล้วครับท่าน <laughs> โอ้เราต้องเปิดไฟเลยครับวิ่ง เขาบอกว่ารถมีงวดอ่ะต้องทำอย่างนี้แหละ เราเอาให้เสร็จครับ ไม่ใช่มีงวดหรอกใจมีอยู่แต่ว่า เราต้องการงานให้เสร็จครับ เราก็เลยตัก ไป เปิดไฟเลยครับเรามีไฟอยู่แล้วครับ ป่านี้เรารื้อหมดเลยนะรื้อเสร็จเราก็ลอก ครับอีกหนึ่งเด้อ อีกหนึ่งเที่ยว อีกหนึ่ง โอ้จันกอบลอกนานี่ สุดยอดเลยนะ สวยงาม ตักแบบอุ้มๆเลยครับ ไฟท้ายเราก็ สว่างหมดแล้วนะ เวลาสวิงก็จะแวบแวบแวบเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า ทุกอย่าง ครบ องค์ประกอบ <laughs> มืดแล้วครับ เวลาสวิงอ่ะมันจะสว่าง สวิงซ้ายสวิงขวา ถ้าอยู่แบบเนี้ยมันจะไม่ไฟจะไม่กระพริบ เริ่มแล้วครับ ถ้าเริ่มสวิงก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ อันนี้สุดท้าย ท้ายสุดครับ อยู่ที่ 18:30 นาทีครับถือว่าไม่ค่ำเท่าไหร่นะเพราะว่า หน้าหนาวอย่างนี้แหละ มันจะค่ำเร็วมืดเร็วครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มกันใหม่ครับ เราจะอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าดินจะหมดหรือเปล่าครับต้องเข้ามาเรื่อยๆมีงานเราก็เข้ามาเรื่อยๆครับหน้าดินนี่ขายไม่ยากนะ ถ้าดิน ขุดสระดินเหนียวนี่ ชาวบ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ อันนี้ ได้เลยแหละ หมดแน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่า500เที่ยวตรงนี้นะ อีกหนึ่งตักพอเลยครับไปจอด พอ ปิดท้ายน้องมิ่งนังซิ่งครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ